รอบนี้จะเป็นการสะกดคำปากเปล่าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีให้จับฉลากว่าใครจะได้สะกดเป็นคนแรกคนที่สองเป็นจนถึงคนที่ห้าคราวนี้เนี่ยสี่คนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยว จะพาไปห้องเก็บเสียง
ค่ะ
จะไม่ได้ยินเสียง list คำเพราะเราจะใช้ list คำเดียวกันเนาะคราวนี้ ก็จะให้สะกดคำ ภายในเวลา 60 วินาที เสียงกระดิ่งก็จะดังขึ้นเมื่อหมดเวลา
ค่ะ
ส่วนถ้าคำไหนที่ ไม่ชัวร์หรือคิดว่าสะกดไม่ทันแน่ๆเนี่ยก็สามารถบอก pass ได้ ก็แต่จะไม่สามารถกลับมาสะกดคำนั้นเหมือนเดิมได้อีก
น้องๆเข้าใจกติกาทุกคนนะคะ
เดี๋ยวแบบนี้ต้องมีรอบทดสอบหน่อยไหม
อ่ะเอาไหม
Judges test round
จะทดสอบหรือจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู
เป็นตัวอย่างให้ดู
เป็นตัวอย่างค่ะ
วิเต้จะเป็นคนอ่านคำนะครับ สมมติเอาครับน้องแพทริกครับจากโรงเรียน วัดหนองยายร่มครับ เชิญครับ
ครับ
แพทริกพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
แพทริกมีเวลา60วินาทีนะครับแล้วเราจะเล่นจาก list คำเก่านะครับเพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องตีใจว่าเราได้คำนี้นะฮะ60วินาทีพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
Register
REGISTER
Tunnel
TUNNEL
Weapon
Pass
Lyrics
LYRICS
Discovery
DISCOVERY
โอเคยังสมมุติว่าเมื่อกี้เนี้ยสมมติว่าเมื่อกี้นะฮะสมมติว่า Discovery เสียงกระดิ่งดัง กิ้งกิ้ง ยังตอบได้อยู่ ยังสะกดได้อยู่แต่พี่เต้จะไม่พูดคำนั้นอีกแล้วใช่ไหม
อ่า
แต่สมมุติจังหวะไหนเกิดใจหวนไปนึกถึงแฟนแล้วทำให้เอ้ยพี่เต้พูดอะไรนะให้ทวนอีกทีได้ครับเพราะเวลาเป็นของเราเองเก็ตปะถ้าไม่ได้ให้บอกว่า pass แค่นั้นเอง
อืม
ห้าคนนี้มีใครสงสัยอะไรไหมจ๊ะเพราะทันทีที่คนแรกเริ่มเราจะไม่สามารถที่จะ
ง่ายๆ
ตอบคำถามได้อีกแล้ว แล้วใครเริ่มก่อนดีอะแพทริก
เรามี
ต้องจับฉลาก
ฉลาก
โอเค
งั้นเดี๋ยว
ถ้างั้นเดี๋ยวน้องๆทั้ง4คนตามแพทริกไปเลยค่ะ
ห้องเก็บเสียงครับทางไหนอะ
เดี๋ยวจะมีพี่สตาฟมา
น้องอีก4คนเนี่ยไปที่ห้องเนี่ยจะมีน้ำมีอะไรให้นะฮะเข้าใจว่าแต่ว่าของคนแรกเนี่ยเอาน้ำไหมลูกหนูจะดื่มน้ำไหม มันต้องพูดนิดเนี่ยเอาน้ำไหม ไม่เอาอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอเคแล้วแต่อ่ะเชิญตรงนี้เลยลูกนะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแต่ดูนิ่งๆนะ
ก็ พยายามไม่ตื่นเต้นครับ
ไม่ตื่นเต้นยังไงพี่ขอให้โชคดีนะคะเข้าใจกติกาเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ
ชื่ออรินวงศ์พร้อมมูลจากโรงเรียน มหิดลวิทยานุสรณ์ครับ
โอเค60 วินาทีนะครับพร้อมไหมลูก
ครับ
พร้อมนะครับ60 วินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม powerful powerful
Powerful
status
Status
movement
Movement
dramatic
Dramatic
tourism
Tourism
direction
Direction
examine
Examine
pregnancy
Pregnancy
sympathy
Sympathy
expansion
Expansion
unstable
Unstable
metropolis
Metro Metropolis
terrible
Terrible
balcony
Balcony.
ใจหายแวบเลยฮะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพรเทพพรสิริเชิดชื่อแก้วครับ มาจากโรงเรียนเซนต์จอห์นสามัญครับ
ถ้าพร้อมแล้วไป powerful
Powerful.
status
Pass.
movement
Movement.
dramatic
Dramatic.
tourism
Tourism.
direction
Direction.
examine
Examine.
pregnancy
Pass.
sympathy
Sympathy.
expansion
Expansion.
unstable
Unstable.
metropolis
Metripolis.
terrible
Terrible.
balcony
Balcony.
cottage
Cottage.
investigate
Investigate.
successive
Successive.
clarity
Clarity.
justice
Justice.
episode
Episode.
victim
Victim.
priority
Priority.
fracture
Facture.
shelter.
ชื่อวัสพลองค์วัฒนศิริกุลนะครับ มาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว ไป Powerful.
Powerful.
Status.
Pass.
Movement.
Movement.
Dramatic.
Dramatic.
Tourism.
Tourism.
Direction.
Direction.
Examine.
Examine.
Pregnancy.
Pass.
Sympathy.
Sympathy.
Expansion.
Expansion.
Unstable.
Unstable.
Metropolis.
Pass.
Terrible.
Terrible.
Balcony.
Balcony.
Cottage.
Pass.
Investigate.
Investigate.
Successive.
Successive.
Clarity.
Clarity.
Justice.
Justice.
Episode.
Episode.
Victim.
Victim.
Priority.
Priority.
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายนันทรัตน์เจมุนไทยจากโรงเรียนสตรีวิทยา2ครับ
จากนี้ไปก็จะเป็น 60 วินาทีของเราบริหารเวลาให้ดีไม่ได้บอก pass ถ้าฟังไม่ทันขอใหม่ได้ในแต่ละคำพร้อมไหมลูก พร้อมนะ พร้อมแล้ว ไป Powerful.
Powerful.
Status.
Status.
Movement.
Movement.
Dramatic.
Dramatic.
Tourism.
Tourism.
Direction.
Direction.
Examine.
Examine.
Pregnancy.
Pregnancy.
Sympathy.
Sympathy.
Expansion.
Expansion.
Unstable.
Unstable.
Metropolis.
Metropolis.
Terrible.
Terrible.
Balcony.
Balcony.
Cottage.
Cottage.
Investigate.
Investigate.
Successive.
Successive.
Clarity.
Clarity.
Justice.
Justice.
Episode.
Episode.
Victim.
Victim.
Priority.
Priority.
Fracture.
Fracture.
Shelter.
Shelter.
Detention.
Detention.
Civilian.
Civilian.
จะรีบไปไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาพรแต้พันธ์ ชื่อเล่นแก้ว มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
บริหารเวลาให้ดี ถ้าไม่ได้ก็บอกว่า pass ถ้าเกิดฟังไม่ทันก็บอกขออีกที again please ก็ว่ากันไป 60 วินาที พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว ไป powerful
Powerful.
Status
Status.
Movement
Movement.
Dramatic
Dramatic.
Tourism
Tourism.
Direction
Direction.
Examine
Examine.
Pregnancy
Praganacy.
Sympathy
Sympathy.
Expansion
Pass.
Unstable
Unstable.
Metropolis
Metropolis.
Terrible
Terrible.
Balcony
Balcony.
Cottage
Pass.
Investigate
Investigate.
In successive
Pass.
Clear ในระหว่างนี้ก็ขอเชิญนะฮะน้องๆทั้ง 4 คนนะฮะของ Fantastic Five ขึ้นมาบนเวทีอีกรอบหนึ่งครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยว ก่อนที่จะประกาศนะคะผู้ที่ได้แชมป์และรองนะคะก็จะขอบอกว่า ทาง NJ นะคะNJ Magazine เนี่ยมีของรางวัลที่จะให้แชมป์ประจำภาคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แชมป์ประจำภาคจะได้รับคอร์สเรียนภาษาอังกฤษจากสถาบัน N Concept นะคะชุด Gift Set จากเครือ Nation Group นะคะสมาชิกนิตยสาร NJ Magazine เป็นเวลาทั้งหมด 1 ปีค่ะ
เรียนครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่อีก2ท่านด้วยกันนะครับคือ อีก2ท่านเชิญ
น้องสองคนเดินขึ้นมาข้างหน้าเลยลูก
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละครับเพราะฉะนั้นเหลือแค่2ท่านคือน้องนันทวัฒน์และน้องพรเทพนะครับ
ค่ะ
โอเคน้องนันทวัฒน์นี่จากสตรีวิทยา2นะครับน้องพรเทพนี่จากเซนต์จอห์นนะครับก็ขออนุญาตประกาศอันดับ1แล้วกันนะครับด้วยคะแนนถึง26คะแนนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนันทวัฒน์จากสตรีวิทยา2และรองอันดับหนึ่งนะครับ20คะแนนคือน้องพรเทพครับจากเซนต์จอห์นนั่นเองขออนุญาตนะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องทั้ง5 คนด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้สุดยอดนะฮะนี่เห็นไหมพอเวลาเราไม่ได้ที่หนึ่งเราก็แสดงซิฟิลิสเต็มที่โดย
สปิริต
สปิริตเต็มที่นะฮะโดยการจับมือเพื่อนอีกทีเอางี้มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะอยากจะฝากอะไรไปถึงนี่มองกล้องนิดหนึ่งนะลูกนะอยากจะฝากอะไรไปถึงลูกๆและภรรยาที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ครับ
ก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจทุกคนนะครับ <laughs> แล้วก็ ทุกคนที่มาได้แล้วก็ทุกคนที่มาได้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ทำไมต้องน้ำตาซึมด้วยอ่ะเพราะอะไร
เปล่าไม่มี
ผมจะเป็นลมอยู่แล้วพี่อย่าแซวเอาขอเสียงปรบมือให้แชมป์ประจำภาคเราอีกทีครับ โอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาพรแต้พันธ์ชื่อเล่นแก้วมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ได้ที่ 5 ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ได้โอ้ย ก็คนอื่นๆก็เก่งมากเลยดีใจมาก พิธีกรก็น่ารัก ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วย สนุกมากเลยค่ะวันนี้
ชื่ออารินวงศ์พร้อมมูลจากโรงเรียน มหิดลวิทยานุสรณ์ครับได้ที่ 4 ครับ ก็รู้สึกดีครับ ช่วงที่เครียดสุดก็ คือมันก็เครียดเท่าๆกันนะครับ ตั้งแต่แข่งมาก็ รู้สึกไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่อะครับ
ชื่อวัชพลองค์วัฒนศิริกุลนะครับ มาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนก็วันนี้ได้ที่ 3 ครับ รู้สึกดีใจมากๆแล้ว เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ครับ คงเป็นรอบ sudden death อะครับ เพราะว่ามันจะรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ คิดว่าเราจะสะกดถูกไหม อะไรประมาณนี้ครับสำหรับเคล็ดลับในการเรียนภาษาอังกฤษก็คือต้อง หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ ขอขอบคุณโครงการ NJ Spelling Bee นะครับ ที่มอบโอกาสดีๆ ให้กับนักเรียนทุกๆคน แล้วก็ให้โอกาสในการไปศึกษาต่อต่างประเทศนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพรเทพพรสิริเชิดชื่อแก้วครับ มาจากโรงเรียนเซนต์จอห์นสามัญครับ ได้ที่ 2 ครับ <laughs> ตื่นเต้นครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ามาได้ถึงขนาดนี้ครับ ก็1 ใน 5 รอบนี้ก็ไม่คาดหวังเลยครับ จริงๆ พอดี อยากแค่เข้ารอบ 50 คนจริง ๆ ก็พอแล้วครับ พอดีมีคุณครูแนะนำครับ ให้มาแข่งตอนม.4 ครับ เขาก็มาชวนไป พอดีเขาเห็นเราก็เลยชวนมาแข่งครับ ฝึกฟังพูดอ่านเขียนเยอะๆครับ ทุกทักษะช่วยได้ แล้วก็ ต้องขยันดูหนังฟังเพลงก็ได้ครับ อ่านหนังสือบ่อยๆ ก็จะทำให้ฝึกไปในตัวโดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายนันทรัตน์เจมุนไทยจากโรงเรียนสตรีวิทยา2ครับ ได้รางวัลอันดับ1ครับก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะ ว่าได้ฝึกฝนมานานอยู่พอสมควรครับ เครียดสุดก็น่าจะ เกมสุดท้ายที่สะกดปากเปล่าครับ ไม่นะครับ ปกติคาดว่าจะตกรอบแรกอะครับ ก็ได้ฝึกฝนทักษะทางภาษาอังกฤษที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ได้ส่งเสริมได้มากขึ้นนะครับ
There's no one's
Place I'd rather take. So kiss me now. I'm never stopping you. Loud.